ไม่ได้เจอกันนานสำหรับคลิปอะไรแบบนี้เลยนะแบบ มานั่งพูดคุยหรือมานั่งอะไรกันแบบเนี้ยมันแบบมันไม่ทำนานแล้วใช่ไหม คือผมก็อยากทำเว้ย แต่เฮ้ยเอ้ยคลิปแรกกูพูดไปหมดแล้วอ่ะกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ วันนี้เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับผมที่หายไป คือผมสาบานกับตัวเองว่าผมจะพยายามทำคลิปให้ได้ลงเดือนละ2คลิปเป็นอย่างต่ำนะ จะพยายามนะจะพยายามไม่ได้ จะพยายามแล้วกันนะโห เดี๋ยวแบบพูดว่าจะทำมันก็แบบถ้าทำไม่ได้มันก็ผิดหวังไอ้อะ หมายถึงกับตัวเองอะนะ ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยสงบนะครับผมก็ ถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเหตุการณ์อะไรแบบนี้เท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าการมีสงครามมันแบบมันเลอะเทอะเข้าใจป่ะแบบแต่บางทีมันก็ต้องมีถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดอะเราทำอะไรไม่ได้เราไปหยุดแบบเอ้ยมึงต้องหยุดมันทำไม่ได้ ผมก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับผมปลอดภัยนะครับผม คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นชาวบ้านทั่วๆไปไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามนะที่เป็นชาวบ้านหรือแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรเงี้ยขอให้ปลอดภัยนะครับผมไม่สนับสนุนความรุนแรง ที่ทำต่อคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ชาวบ้านตาดำๆเขาไม่รู้เรื่องอะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะเว้ย มันไม่ถูกเกินไปหน่อยมันแบบไอ้เหี้ยเราแค่ชาตินิยมกันจนเราทิ้งความเป็นมนุษย์กันแล้วเหรอ แค่นั้นอะผมรู้สึกแค่นั้นเลย เอาละครับผมกลับมาแล้วสำหรับ มานะครับ <laughs> ไอคลิปตอนแรกที่พูดไปนาทีกว่าๆนั้นอัดวันก่อนนะครับวันนี้กลับมาอัดอีกวันนึงนะ เพราะว่าติดเล่นนะผมเล่นเกม หลังจากที่หายไปนานนะครับผมก็นั่นแหละหลังจากที่พูดไปเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับผมก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับผู้สูญเสียนะครับ ช่วงนี้ผมเป็นยังไงเหรอ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรมาเลยนานมากๆก็นั่งเล่นเกมใช้ชีวิตทั่วไป ช่วงนี้ก็ อกหักครับ <laughs> เอาง่ายๆอกหักแล้วก็มีแบบความคิดอะไรหลายๆอย่างอยากทำเยอะแยะมากมายก็ได้ทำอ่ะเนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดว่า เรื่องของการเล่นเกมนะว่าแบบผมมองการเล่นเกมหรือเล่นเกมไม่เหมือนเดิม เพราะอะไรยังไงทำไมมาแชร์ประสบการณ์นะผมทุกคนสามารถแชร์ประสบการณ์ได้ในคอมเมนต์นะครับผม เอางี้ดีกว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จะแชร์ประสบการณ์อะไร แชร์ประสบการณ์ว่าการเล่นเกมของคุณในช่วงอายุตอนนี้ปัจจุบันนะครับผมเป็นยังไง แชร์ได้ครับผมไม่ว่าจะสนุกยังสนุกอยู่ไม่ได้เล่นแล้วหรือเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณนะครับวันนี้ผมก็จะลองมาแชร์ประสบการณ์นะครับผม มา ผมนะครับผม อายุ19นะครับผมตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ ยังไม่ได้โตนะครับผมยังเป็นวัยรุ่นช่วงต้นไหม ไม่รู้19นี่ต้นหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมว่า19นี่มันคือวัยรุ่นช่วงต้นเลยนะ แล้วผมคิดว่า ผมมองโลกเปลี่ยนไปตั้งแต่ ขึ้นมัธยมตอนม.6 มันทำให้ผมรู้สึกว่าการเล่นเกมในชีวิตเนี่ยมันเริ่มน้อยลงแล้วครับ เราเริ่มมองการเล่นเกมน้อยลงแล้ว เราไม่ได้อยากเล่นเกมขนาดเท่าตอนเด็กๆแล้วด้วยความที่ว่า ม.6 แล้วชิลแล้วใช้ชีวิตมีเพื่อนมีฝูงมีนู่นมีนี่ ถ้าม.6 คุณเพื่อนดีคุณแบบเป็นแนวเดียวกันก็ดีไปนะครับผมแต่ถ้าคุณเละเทะก็เละเทะไปเลยนะ ซึ่งเพื่อนผมนะครับผมพากันเล่นเกมนะครับผมมันก็ยังได้คลุกคลีอยู่กับเกมบ้างเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ จริงถ้าผมเล่นเกมคนเดียวผมแทบไม่อยากเล่นเกมเลยผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร มันมีเกมน้อยมากที่เล่นคนเดียวแล้วมันแบบรู้สึกว่าเราอยากเล่นอะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะมีเกมเล่นคนเดียวที่ติดงอมแงมนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะสำหรับผมมันมีค่อนข้างน้อยนะครับ ช่วงม.6 ผมติด Elden Ring เว้ยผมเล่น Elden Ring บ้าจัด ผมเล่นแล้วเล่นอีกเล่นจบตั้ง7รอบกด New Game Plus กดนู่นกดนี่ ผมชอบ Elden Ring มากผมรู้สึกว่า Elden Ring เนี่ยแม่งอิสระมากๆกูอยากจะเป็นอะไรกูก็ได้เป็นกูรู้สึกว่าการสู้กับบอสแม่งสนุกสัตว์ หลังจากเล่น Elden Ring ไปเรื่อยๆมันก็เข้าสู่ช่วงสอบใช่ไหม ช่วงสอบผมก็ไม่ได้แตะเกมเลยครับผมมันเลยทำให้แบบพอมันหายไปช่วงนึงมันความอยากเล่นต่อ energy ตอนนั้นมันหายไปแล้ว มันเลยแบบเอ้ยแบบเราไม่อยากเล่นแล้วอ่ะมันแบบมันนานทิ้งช่วงไปนานเกินอะไรประมาณนั้น ผมเลยรู้สึกว่าแต่ตอนนั้นก็ยังเล่นเกมอยู่นะเล่นเกมกับเพื่อนเล่น PUBG เล่นนู่นเล่นนี่มันยังสนุกอยู่ แต่พอขึ้นมหาลัยครับผมภาระหน้าที่มันมีเยอะขึ้นนี่ขนาดยังไม่ได้ทำงานนะ นี่คือแบบแค่ขึ้นมหาลัยอ่ะภาระหน้าที่แม่งมีเยอะขึ้นแม่งมีความคิดที่จะต้องแบบ มีงานมากขึ้นใช้ชีวิตคนเดียวคิดนู่นคิดนี่พอมีแฟนก็ต้องแบบเรามีไปแบ่งเวลาให้เขานู่นนี่นี่นั่นเราจะเล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ความจริงก็คือมีแฟนตั้งแต่มัธยมนะตอนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาแต่โตมาผมเริ่มมองถึงปัญหาว่า ผมเล่นเกมบางทีอาจจะละเลยไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมมันมีช่วงที่ผมติดเกมหนักๆก็มีช่วง เมื่อขึ้นมหาลัยใหม่ๆยัง Manor Lords มา ผมกับเพื่อนอีก2คนก็ติด Manor Lords งอมแงมนั่งปลูกอะไรทั้งวันสบายใจของผมอยู่ใน Manor Lords อะ จนผมแบบเลิกเล่น Manor Lords ใช่ไหมแบบเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วแล้วมันแบบมันไม่มีอะไรแล้วอะ <laughs> มันแบบมันตันอะมันรู้สึกแบบเอ้ยมันตันแล้วอะแล้วกูไม่รู้จะเล่นอะไรอีกแล้วอะ ก็เลยแบบ ไม่รู้ไม่มีเกมอะไรจะเล่นแล้วแล้วก็หันกลับมาเล่นเกมออนไลน์ของเราปกติ เล่นแบบ PUBG วนไปวนไปเล่นแต่ PUBG มานานมากครับผมเล่น PUBG มานาน จนมาช่วงหนึ่งเว้ยแบบผมรู้สึกว่าผมไม่มีเกมอะไรที่ผมอยากเล่นเลย ผมแบบผมงอมผมอยู่เฉยๆผมแบบ ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอ่ะด้วยความที่เรามีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งใช่ปะมันเป็นเราก็เป็นเด็กที่มีโน้ตบุ๊กมีคอมเล่น แต่ความจริงมันคือโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ GTX 1650อ่ะมันไม่ได้แรงหรอกเว้ยแต่มันสามารถ ผมเคารพมันมากเลยนะเว้ยมันพาผมเล่นทุกเกมที่ผมอยากเล่นได้อะแม้ว่าจะไม่ได้ภาพสวยก็ตามอ่ะเข้าใจปะผมเล่น Elden Ring ปรับ low ผมเล่นจบ7รอบเลยผมไม่สนด้วยซ้ำว่ากราฟิกมันจะเหี้ยระทมแค่ไหนอ่ะ ผมยอมเล่น Resident Evil 4 Remake ที่อัดลงในช่องอ่ะ ผมเล่น Resident Evil 4 Remake ปรับโลนะเว้ยแล้วแบบเล่นมาผมเล่น Resident Evil 4 Remake จบ5รอบอะผมนั่งวนอยู่อย่างนั้นนะแม่งสนุกมาก ถึงแบบตอนนั้นเราไม่ได้สนกราฟิกเราสนแค่ว่าเกมแม่งเล่นสนุกอะ แล้วก็มาถึงช่วงนึงครับช่วงที่หมดเกมจะเล่นแล้ว เล่นเกมออนไลน์วนไป เกมอื่นๆในแฟรนไชส์อื่นๆเกมแฟรนไชส์ที่เรารักหลายๆเกมมันเปลี่ยนไปเว้ย Assassin's Creed ทุกคนเห็นใช่ไหม อันนั้นคือเห็นเขาเห็นได้ชัดหลายๆอย่างผมรู้สึกว่า แฟรนไชส์เกมที่เราเคยเล่นมาเรารู้สึกว่าปัจจุบันเราไม่ได้อยากจะเล่นมันขนาดนั้นเราแค่ติดตามในเรื่องมันมาเรื่อยๆจนแบบเราต้องเล่นต่อเพราะว่าแค่อยากรู้ว่าภาคต่อไปมันจะเป็นยังไง เรารู้สึกว่าการเล่นเกมสมัยนี้มันไม่สนุกเท่าเกมเมื่อก่อนไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะสนุกเท่าเมื่อก่อนแหละแต่เราเล่นแบบนี้มาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆใช่ปะมันก็เกิดการเบื่อขึ้น มันไม่ได้แย่ลงเว้ยแต่มันอาจจะแค่ เปลี่ยนอะไรไปนิดหน่อยระบบเดิมๆมันทำให้เราเบื่อแล้วรู้สึกแบบไอ้เชี่ยแม่งซ้ำจำเจมานานมากแล้วแต่สำหรับบางเกมแม่งก็แย่ลงจริงอ่ะใช่ไหม และนั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นเกมในปัจจุบันมันไม่สนุกเท่าเมื่อก่อนใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนเรายังเป็นเด็กเรายังตื่นเต้นนู่นนี่นี่นั่นนี่ขนาดผมอายุแค่19แล้วเนี่ยสำหรับคนที่อายุ30 20ปลายๆ30ต้นๆ30ปลายๆเขาคงจะไม่มองเกมแบบ ไอ้เหี้ยเขาคงเลิกเล่นไปแล้วอะใช่ปะหลายๆคนช่วงอายุนั้นคงจะเลิกเล่นเกมไปแล้วสำหรับบางคนที่ยังเล่นอยู่ประสบการณ์คุณการเล่นเกมในยุคนี้มันเป็นยังไงแชร์ได้นะครับผมสำหรับพี่ๆที่โตกันแล้วนะ แชร์ให้น้องๆหรือคนอื่นๆเพื่อนๆในคอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์ก็ได้แบ่งปันประสบการณ์นู่นนี่นั่นแล้วก็ทำยังไงให้เรากลับมาเล่นเกมให้มันสนุกขึ้นนะครับ เพราะสำหรับผมและใครหลายๆคนเราไม่ได้อยากเลิกเล่นเกมเว้ย เราแค่อยากเล่นเกมเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่รู้สึกว่าไฟในการเล่นเกมมันหายไปกับหลายๆอย่างแบบเกมมันไม่สนุก อะไรประมาณนี้นะนั่นแหละนั่นคือปัญหาการเล่นเกมของผมหลายๆอย่างปัญหาชีวิตมันมีมาเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ความรับผิดชอบเยอะขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมามากแล้วเราคงจะไม่อยากจะกลับไปนั่งเล่นอะไรที่มันดูเครียดเราก็อยากจะเล่นอะไรชิวๆเกมชิวๆยังเล่นได้อยู่ครับผมเล่นกับเพื่อนชิวๆอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ครับผมมันคือช่วงเปลี่ยนถ่ายของผม ผมพยายามจะกระเตื้องตัวเองให้มีไฟทำทุกๆอย่างมากขึ้นรวมถึงการเล่นเกมด้วยไม่ใช่แค่เล่นเกมอย่างเดียวแบบทุกๆอย่างเลยนะเว้ยในชีวิตอะ เพราะว่าผมครับได้คอมมาใหม่ ผมลงทุนในผมเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์นะ ผมลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งมาเพื่อที่บอกแม่ว่าผมจะเอามาเรียน โดยที่แม่ผมก็เข้าใจเลยเว้ยแม่ผมบอกว่าเรียนคอมน่ะมันก็ต้องแบบมีคอมดีๆใช่ไหมล่ะผมก็บอกใช่เราก็ต้องมีคอมดีๆแล้วคอมดีๆของแม่มันคือเท่าไหร่อ่ะ บอกว่าแล้วคอมดีๆมันเท่าไหร่อ่ะ ก็สัก 30,000 กว่าๆแล้วมั้ง 30,000 40,000 แม่ก็บอกว่าเออก็คงจะประมาณนั้นแหละเออก็ดูดูไว้แล้วกัน จังหวะนั้นน่ะผมคือเด็กที่โดน spoil เลยเว้ยในหัวผมแบบ อ้าวเปิดทางขนาดนี้โน้ตบุ๊กเครื่องแรกกู 25,000 คอมกู 3-4 หมื่นจังหวะนั้นอ่ะผมค้นสเปคเลยอ่ะผมแบบ โอ้ยโอ้ยอย่างน้อยแบบขอการ์ดจอแรงๆว่ากูอยากเล่นเกมภาพสวยๆแบบกูทนเล่นภาพ low มาตั้งนานอ่ะคุณรู้ป่าวว่า Monster Hunter Wilds ตอน beta ผมเล่นกับเพื่อนอ่ะด้วยความละเอียด 720p และปรับภาพเป็น Ultra Wide อ่ะ เพื่อให้มันมีขอบขาวขอบบนข้างล่างไม่ให้ render เต็มที่ที่ 720p อ่ะเข้าใจปะ แม่งเอ้ยแม่งยังได้แค่กระตุกอ่ะแบบไม่เกิน 60 อ่ะมากๆสุดก็ 60 อ่ะทนเล่นภาพแตกๆโน้ตบุ๊กร้อนๆอ่ะ และไม่ได้ปรับภาพ medium ด้วยปรับภาพ low ที่ 720p อ่ะโอ้โหโคตรเศร้าอ่ะแต่ผมทนเล่นกันมาได้อ่ะเพราะเกมแม่งสนุกมากเลยตอนนั้นอ่ะเล่นกับเพื่อนอ่ะ แบบตี Arcwhale เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะแบบตีแม่งไม่ตายสักทีมันเป็นอะไรวะและภาพกากไม่พอทุกคนรู้ใช่ไหมว่า Monster Hunter Wilds ตอนแรกอ่ะมันมีปัญหาอะไร สำหรับคนที่ VRAM ไม่พอ คือตัวละครกับ monster ไม่โหลดและแม่งเป็นโอริกามิอ่ะแม่งเป็นพับกระดาษเลยอ่ะผมทนเล่นอย่างนั้นอ่ะผมตี Arcwhale ที่เป็นกระดาษมานานมากอ่ะ จนเกมตัวเต็มผมก็ยังใช้โน้ตบุ๊กอยู่อ่ะจนแบบ ซื้อคอมผมแบบเล็งเลยผมหาการ์ดจอที่ผมจะเล่นมอนฮันผมอยากจะเล่น Elden Ring ผมอยากจะเล่น Hogwarts Legacy ปรับสุด และซึ่งตอนนั้นอ่ะ 5,000 ซีรีส์ยังไม่มาเว้ยการ์ดจอ 5,000 ซีรีส์ยังไม่มา ตอนนั้นยังแค่แบบมากสุดก็ 4,000 แล้วผมเล็งเครื่องนึงไว้ 4070 ว้าวผมตอนนั้นผมแบบเชี่ยมึงคิดดูดิ มาจาก 1650 โน้ตบุ๊กอะขึ้นมา 4070อะแม่งคนละโลกเลยนะเว้ยแบบอุ้ยถ้าได้อย่างดีก็ 4070 Super อะแบบหูแบบเล่นเกมแตะ 2K ได้โอ้โหแบบว้าวจบที่ Full HD แบบจบโอ้โหผมแบบโอเคสบายแล้วกูใช้ชีวิตสบายมี Ray Tracing มี DLSS กูแบบโอ้โหฟาดฝันไว้เต็มที่ แต่โชคยังดีนะครับผมที่แม่ผมยังไม่ซื้อให้ในตอนนั้น ด้วยความที่ว่าหลายๆอย่างมันแบบยังไม่พร้อมตอนนั้นแบบมันยังเรียนไม่จบอะไรแบบยังไม่จบปีหนึ่งเลยอ่ะมันเข้าใจปะมันแบบเออเราจบปีหนึ่งก่อนเราจังหวะขึ้นปีสองอ่ะเดี๋ยวซื้อให้ผมก็แบบโอเคอดทนรอไปแล้วผมเล็งเครื่องนี้มากเลยแบบ 4070 Super สุดที่รัก ฉันอยากจะได้แกมาครอบครอง แต่นั่นแหละฮะผมโชคดีที่แม่ผมยังไม่ซื้อให้นะเลยแบบเลยมาเรื่อยๆจนแบบอุ้ยข่าวการ์ดจอกำลังจะเปิดตัว 5,000 ซีรีส์ผมแบบดูแล้ว5070 Ti วิราคาดีนะ 5070 ธรรมดาก็ราคาดีเหมือนกันนะ แบบรอก่อนดีกว่ารอก่อนรอก่อน จน AMD ครับผมเปิดตัว RX 9070 XT ที่มีความแรงเทียบเท่ากับ 5070 Ti ในราคาที่ถูกกว่า ผมแบบ what เชี่ยนี่มันการ์ดจอในฝันแบบกูอยากได้อันนี้แหละ กูแบบกูเล็งแล้วแต่ก็ตอนนั้นก็ชั่งใจระหว่าง 5070 Ti กับ 9070 XT นะ แบบวิเอาตัวไหนดีวะ ราคาแม่งก็ต่างกันเอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าจะแบบเอาราคาใกล้ๆกัน 5070 ธรรมดาเหรอ มันก็แรงอ่ะ 5070 ธรรมดามันแรงมากนะเว้ย สำหรับคนที่กระเตื้องขึ้นมาจาก 1650 โน้ตบุ๊กอ่ะ สุดท้ายนะครับผมก็ตัดสินใจได้ในตอนช่วงกลางๆปีนะครับผม ก็ตัดสินใจซื้อ 9070 XT มานะครับเหมือนตอนนั้นจะเป็นล็อตแรกด้วยมั้งก็เลยแบบ เอ้ยแบบอุ้ยมาเครื่อง ซื้อเครื่องมา แม่ให้งบเท่าไหร่ แม่บอกว่าซื้อเท่าไหร่ ผมบอกว่า ตอนแรกก็บอกว่าแม่ไว้ว่า 30,000 กว่าๆ 40,000 ต้นๆน่ะ เอ้ย 30,000 กว่าๆเกือบ 40,000 แล้ว แม่ก็บอกโอเคโอเค ไปดูมา จนผมไปเจอเครื่องหนึ่ง 44,000 ผมแบบแม่ ผมอยากได้อันนี้ 44,000 แม่ก็บอกโอ้ 44,000 เลยเหรอ แบบมันแบบมันจำเป็นไหมที่แบบต้องราคาเท่านี้ ผมก็บอกว่ามันก็จำเป็นอ่ะ ราคานี้แบบมันหายากมากเลยนะ ตอนนี้แบบ มันหาอย่างที่อื่นที่แบบที่ราคานี้แล้วแบบได้ดีเท่านี้มันหายากแล้ว แม่ก็บอกอ๋อก็ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ผมก็เลยแบบเอาตัวนี้แหละ ผมก็เลยส่งไปให้เพื่อนดูแบบ เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยกูกำลังจะซื้อคอมว่ะ กูว่ากูจะเอาตัวนี้ว่ะ ผมก็เลยบอกไอ้กุ่นแล้วเมื่อไหร่มึงจะซื้อวะ ไอ้กุ่นบอกเอ้ยเดี๋ยวกูซื้อไปปลายปี โอเค ผมก็แบบผมวางแผนเพื่อนแล้วว่าปีนี้จะซื้อคอมกัน สุดท้ายแบบช่วยกันดูสเปคเว้ย ช่วยกันดูสเปคแบบเอ้ยกูว่าบอร์ดตัวนี้มันไม่ได้ว่ะ ลองไปบอร์ดตัวนี้ไหม ตัวนี้คุ้มกว่าอีก และแบบเพิ่มแค่ไม่กี่บาท และอย่างคือได้ PCIe 5.0 ด้วย การ์ดจอมันจะได้รันทำงานเต็มที่ไง ผมว่าเออว่ะ โอเคงั้นเปลี่ยนบอร์ดเลย แล้วก็แบบ เอ๊ะ แต่แบบ เปลี่ยนอันนี้อีกไหม อะไรวะ ซิงลม ซิงลม ตอนแรกมันเป็นซิงเดิมเว้ย แบบเปลี่ยนซิงลมไหม แบบผมว่าซิงเดิมมันไม่น่าไหวนะ ลองซิงนี้ไหมเนี่ย แบบ อย่างน้อยเป็นซิงลมที่มันแบบสองพัดลมอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยบอกยัดมา ยัดมา ยัดมา ก็เลยแบบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ จนมันไปจบที่ราคา 47,000 คือต้องเข้าใจด้วยบ้านผมฐานะก็ไม่ได้แบบถึงขั้นรวยเข้าใจปะมันฐานะกลางๆ ถ้าแบบฐานะ1เต็ม10บ้านผมจะอยู่ประมาณ4 คือพ่อกับแม่ผมไม่ใช่คน spoil ลูกอะเข้าใจปะแม่กับพ่อกับแม่ผมคือแบบถ้าเรื่องเรียนอะยอมจ่ายให้ทุกอย่างเพื่อเรื่องเรียน เพราะคอมพิวเตอร์นี่มันก็คือเรียนไงผมเรียนคอมมันก็เลยแบบคอมพิวเตอร์เขาก็เลยยอมจ่ายเว้ยผมก็เลยบอกอ่ะเนี่ย 47,000 แม่ก็บอกว่า47,000ใช่ไหมเอาอันนี้ใช่ป่ะแบบโอ้แพงไปเปล่าตอนแรก 44,000ไม่ใช่หรอบอกว่าอุ้ยแต่อันนี้คือแบบอันนี้คือ the best แล้วราคานี้คือที่สุดแล้วพอแล้วแบบ แต่ทุกคนเข้าใจใช่ไหม 47,000คือคอม ไม่รวมจอ ผมก็เลยบอกไปว่าเนี่ยแบบ 47,000 ใช่ไหมแล้วก็แบบมีจออีก 5,000 แล้วแม่ผมก็ถามว่าอ้าว 47,000 นี่ไม่ยังไม่ได้จออีกเหรอ ผมก็บอกยังไม่ได้มันก็ได้แค่เครื่องไงจอก็ต้องซื้อแยก แม่บอกโอ้ยงั้นไม่ไหวหรอกแบบเนี่ยแม่มีงบให้ 50,000 ผมก็เลยแบบโอ้งั้นซื้อเครื่องนี้ไหมเดี๋ยวแบบเก็บตังค์ซื้อจอเองก็ได้แล้วสุดท้ายก็ซื้อมา ผมแบบซื้อคอมมาก่อนซื้อจอเข้าใจปะและแบบคอมผมแม่งกว่าจะได้ใช้อ่ะซื้อมาตั้งไว้อ่ะอยู่ในกล่องอ่ะเป็นอาทิตย์อ่ะครึ่งเดือนอ่ะแบบ2อาทิตย์อ่ะ และแบบทรมานมากแบบมี 9070 XT Steel Legend สีขาวอยู่ในเครื่องอ่ะแต่กูไม่สามารถเปิดและใช้งานมันได้เพราะกูไม่มีจอเหี้ย จนผมก็ได้ซื้อจอมาครับผมอีกประมาณ 4,000 กว่าๆกับ 5,000 นะ ก็เลยแบบโอเคใช้ได้จอให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยจอ 2K ไปเลย อย่างน้อยกูขอแบบขยับมาจาก Full HD ว่ากูขอแบบ 2K ปรับลื่นๆวะ เนี่ยจนตอนเนี้ย มีคอมที่แรงระดับหนึ่งที่สามารถเล่นเกมทุกเกมปรับที่ 2K แล้วแบบปรับสุดได้อะ Resident Evil ที่ผมเคยปรับ low ในช่องใช่ปะผมปรับสุดเปิด Ray Tracing ผมแบบ100กว่าเฟรมอะผมแบบที่ 2K อะผมแบบแล้วผมสามารถอัดหน้าจอไปด้วยโดยที่แบบให้ความละเอียดมันยังอยู่ที่ 2K ได้อะ แต่แบบมันถึงจุดที่ว่าถึงเราจะมีคอมแรงเท่าไหร่เว้ย มันอยู่ในจุดที่ตามหัวข้อคลิปเลยครับ มันหมดยุคของแบบการเล่นเกมแล้วมันสนุกไปแล้วอ่ะเข้าใจปะเลยกลายเป็นแบบเอ้าไอ้เหี้ยกูซื้อคอมมาทำไมวะกูจะซื้อมาทำงานมันก็แบบทำงานนิดๆหน่อยๆอ่ะ เขียนโค้ดแค่นี้มันแบบไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้นน่ะ และซึ่งแบบไอ้เหี้ยเราจะเล่นเกมอะไรวะ แบบไอ้เหี้ยมีคอมแรงๆแท้ๆแต่กูแบบกูไม่รู้จะเล่นอะไรกูเล่นอะไรแล้วกูไม่สนุกเลยอ่ะมันไม่เหมือนตอนเล่นในคอมกากๆโน้ตบุ๊กกากๆเครื่องนั้นอ่ะทำไมกูเล่นในเครื่องนั้นแล้วกูเล่นทุกอย่างแล้วมันสนุกวะ พอในวันที่มันมีทุกอย่างอ่ะมันกลับไม่สนุกแล้วอ่ะมันแบบเหี้ยวันนี้กูสามารถเล่นมึงได้ลื่นโดยที่แบบ กูไม่ต้องสนแล้วว่ากูจะปรับโลหรือเปล่ากูสามารถเสพบรรยากาศและเล่นความสนุกได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องสนว่าไอ้เหี้ย FPS มันจะ drop เปล่าวะ มันอยู่ในจุดที่แบบมันไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากเล่นแล้วอ่ะ ผมเลยค่อนข้างที่จะเศร้าไปหน่อยนะช่วงเนี้ย นั่นแหละครับผมคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรไม่มีข้อคิดอะไรทั้งนั้นนะครับผมแค่อยากมาเล่าประสบการณ์ว่า ตอนนี้นะครับผมเป็นยังไง เล่าแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะก็แค่อยากเล่าเรื่องอ่ะคลิปผมมันไม่มีสาระอยู่แล้วอ่ะผมแค่อยากเล่าเรื่องอ่ะแบบมึงก็แค่กดเข้ามาฟังคนพล่ามไปเรื่อยแบบทุกคนเปิดทุกคนนั่งเล่นเกมไปหรือหาอะไรทำกินข้าวแล้วเปิดฟังผมก็ได้ เปิดฟังผมไปเรื่อยๆแล้วแบบถ้าไม่ชอบก็ปิดไส้เหี้ยรำคาญหูอะไรเงี้ยแบบ ตอนนี้คือผมพยายามกระเตื้องตัวเองอยู่ให้มากลับมาทำ YouTube นะเพราะว่าแบบแบบช่วงนี้ไม่มีใครดูเลยและแบบช่วงที่ผมทิ้งไปคือช่วงที่กราฟกำลังขึ้นอ่ะ ผมสัญญาว่าผมจะพยายามทำให้ ได้เดือนละ2คลิปนะครับผม <laughs> จะพยายามนะจะพยายามโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะครับผมจะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม